ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ การ แต่งกรงเบื้องต้นนะครับ ก็ยังไม่ปัดกระดาษทรายนะครับ เราจะมา ทำระดับนะครับของกรงเรือนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หลังจากที่เราทำกรงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการนะครับวางระดับของกระทงนั่งนะครับโดยผมจะมีสิ่วตัวเล็กตัวเดียวนะครับ แล้วก็ทำการกะประมาณนะครับอันนี้ยังไม่เป็นไรนะครับ เราก็ประมาณการไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เอาไม้ที่คิดว่าระดับของ นะครับ กระทงนั่งว่าเราจะให้สูงเท่าไหร่นะครับ กระทงนี้ ก็ตามฝีพายของเรือนะครับ แล้วก็ กรงนะครับ ก็ยังไม่ได้มีการแต่งนะครับ อันนี้ก็ผ่านจากการฉลุนะครับสำหรับกรงเนี่ยผมใช้ไม้สักเลยนะครับ เรือลำนี้นะครับก็จะเป็นเรือที่โชว์นะครับ ลายของไม้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ก็ยังไม่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราใส่กระทงนั่งนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องมาดูความ balance นะครับ ของ ตัว เรืออีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสูงต่ำขนาดไหนนะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างที่เราทำเนี่ยนะครับกรงเนี่ยก็อาจจะ มีการหักแล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ เป็นตัวประสานนะครับ ก็สำหรับกรงของผมนะครับก็ จะนะครับ ไม่หนามากนะครับ ก็ให้ดูสมดุลนะครับ ดูเรือผมครับ บางไหมครับ บางมากนะครับ ไม่หนานะครับ ก็นี่ยังไม่ได้ขัด ละเอียดภายนอกเลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับงานเรือของผมนะครับ เป็นงานอดิเรกนะครับ เราก็ ทำหลังเลิกงานไปนะครับ เวลาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3 ทุ่มกว่านะครับ ก็โอเคครับ ก็จะถือว่าดึกไหมก็พอสมควรนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำไปนะครับ เป็นการ หารายได้นะครับเนาะ ก็เป็นงานที่เรารักด้วยนะครับ สมัยก่อนเชื่อไหมครับ กว่าที่ผมจะทำกรงเรือเนี่ยครับ ผมใช้เวลามากเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับสำหรับ การทำนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับ ในการทำเรือครั้งแรกๆนะครับ จะเก่งมากนะครับสำหรับเรือจำลองเนี่ยนะครับ กว่าจะได้เรือแต่ละลำเนี่ยนะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับ เพราะว่าเราต้องมีการลองผิดลองถูกนะครับ ศึกษาจากพี่ๆนะครับ หลายคนก็ได้นะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ก็มองในจุด ที่จุดไหนเด่นจุดไหนด้อยนะครับ เราก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ก็ คงมีช่างหลายช่างนะครับ ก็ทำนะครับตัวเรือนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนมากนะตอนนี้นะครับก็ จะเป็นไม้3แผ่นนะครับสำหรับการทำเรือนะครับ เนี่ยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่า จากขั้นตอนนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ถ้าได้เห็นไม้ผมนะครับ ใกล้ๆเนี่ยนะครับ จะสวยมากนะครับ ไม้ตรงนี้นะครับจะมีประกายของนะครับ ของทองเลยนะครับ ทองจาก เนื้อไม้นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นไม้สักคุณภาพนะครับ ก็ มันจะระยิบระยับนะครับ เล่นกับแสงของไม้ของแสง ระหว่างดวงไฟกับ สีทองที่แทรกอยู่ในเนื้อไม้เลยนะครับ ก็ภาคเหนือก็มีไม้ทอง ไม้สักทองเยอะนะครับ เราก็ค่อนข้างจะ ใช้เป็นไม้พื้นฐานในการทำเรือเลยนะครับ ก็เวลาทำก็ต้องระวังหน่อยนะครับ สิ่วนี่คมมากนะครับ แล้วก็ ในการเจาะแบบนี้นะครับ เราต้องประมาณนะครับ อย่าใช้แรงเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าใช้แรงเยอะเมื่อไหร่นะครับ มันอาจจะทะลุได้นะครับ เพราะว่าอย่างตัวเรือของผมเนี่ยจะบางนะครับ สิ่วเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะแตกได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ก็ครั้งแรกๆก็ได้แผลอยู่นะครับ ที่นิ้วมือของผมเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมสาธิตแบบนี้นะครับ ประมาณ1ด้านก่อนนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นลักษณะของการทำตัวเรือด้วยตัวสิ่วนะครับ ตัวเดียวนี้นะครับผม โอเค แล้วพบกับขั้นตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อว่า ผมเนี่ยจะได้ถ่ายทอดนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ หากขั้นตอนไหนที่สามารถถ่ายทอดโดยที่ให้ ทุกท่านสามารถเห็นได้เนี่ย ผมก็จะมาสาธิตนะครับสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ